จริงๆก็ได้หมดสัญญาสักพักหนึ่งแล้ว
จริงๆตอนที่มาตาลาดามันพีคมากๆตอนนั้น
ยังมี
ค่ะ
เออ
เต้ยมีคิดอยากจะเปลี่ยนใจหรืออะไรบ้างไหม
ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะคะเหมือนก็ตัดสินใจแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออมี
แล้วก็คุยกับช่องจริงๆก็ยังเป็นสัญญาใจเราสามารถที่จะร่วมงานกับช่องใช่ค่ะ
เออ กลับไปร่วมงานได้
คือร่วมงานได้กับทุกๆคนเลยค่ะแล้วก็ตัวเองก็คือรักแล้วก็เคารพผู้ใหญ่ทางช่องอยู่แล้วค่ะถ้าเกิดว่านึกถึงกันหรือว่ามีแบบเรื่องอะไรที่นึกถึงก็ยินดีมากๆเลย
เออ
แล้วตอนนั้นเขามียื่นข้อเสนออะไรอย่างเงี้ยเหมือนให้เรากลับมาคิดใหม่ไหมอะครับเต้ย
ค่ะ ตอนนั้นเต้ยน่าจะด้วยความที่เรา ตัดสินใจไปแล้วด้วยแล้วก็คุยกันแบบ เต้ยก็ขอไปเวลาไปคิดอะไรของ
เออไปทบทวน
ขอเวลาไปทบทวนอะไรจริงจังเขาก็คงเห็นว่าแบบเออ เจ้าคนนี้น่าจะตัดสินใจแล้วอะไร
ปรึกษา
แสดงว่ามี เขวครั้งหนึ่งต่อพอเราได้รับข้อเสนอจากผู้ใหญ่มาแอบเขว
ไม่ คือเหมือนเราคุยกันไปแล้วช่วงก่อนมาตาออนด้วยค่ะแต่พอมาตาออนก็ไม่ได้มีคุยอะไรมากกว่านี้ค่ะแต่ว่าตัวเต้ยเองก็จะมีคุยกับทางผู้ใหญ่อยู่ตลอดอย่างเช่นมางานนี้อะไรเงี้ยก็มีการแจ้งให้ผู้ใหญ่รับทราบแล้ว
ปรึกษาเพื่อนในแก๊งบ้างไหมคะแบบว่าเออจะไปหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เต้ยไม่กล้าไม่ค่อยได้ปรึกษาใครเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าอยากที่จะ
เออ
ได้คำตอบจากตัวเองจริงๆว่าแบบเราอยากจะแบบไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอเพื่อนๆรู้เขายังไงก็ support กัน
เต้ยว่าเขายังไม่แน่ใจเลยมั้งใช่
จริงเหรอ
แสดงว่า
ใช่
อันนี้ official เห
เพื่อนก็
ต่างคนยัง
รอ
น่าจะรู้พร้อมๆกัน
ไม่รู้
ฮัลโหล
เออ
ค่ะก็คือมาบอกตอนนี้เลย
อืม
ก็ตอนนี้ก็เป็นอิสระ
ค่ะ
อิสระ
ใช่เป็นนักแสดงอิสระค่ะจ้างได้นะคะ
เนื้อหอม
เต้ยแล้ว
แต่
ไหมจ๊ะ
ละคร
ก็มีงานรัวๆเลยนะ
ตั้งตั้งใจอยากจะเป็นอิสระแบบนี้ไปยาวๆหรือว่ายังไงครับเต้ยขา
ยังไม่รู้เลยเหมือนกันค่ะว่าในอนาคตยังไงแต่
อืม
อืม
ก็ คือเต้ยก็คิดถึง หนังซีรีส์หรือว่าอะไรที่มันเหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำมาด้วยหรืออะไรที่มันเป็นแบบ
อืม
cinematic ที่เราแบบชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอได้ร่วมงานกับ ใครหลายๆคนที่หลากหลาย
เนื้อหอมไหมจ๊ะ
อืม
อะไรนะจ๊ะ
เนื้อหอม
มีคนทำ
ยังไม่มีใครรู้เลยจ้ะ
อ๋อตอนนี้
แสดงว่า อันนี้อันแรกอย่าง
ไม่มี
อันนี้ official วันนี้
เดียว
ทุกคนรู้หลังจากวันนี้เนาะ
ใช่ คือจริงๆแล้วอ่ะโปรเจกต์นี้ก็เพิ่งตัดสินใจได้ไม่นานมากค่ะใช่ใช่ค่ะ ก็หวังว่าหลังจากนี้จะเนื้อหอมค่ะ
เต้ยแล้วกับผล่งานกับช่องเก่าอะไรเงี้ยมีก็มีคุยไหมแบบว่ามีวางไว้ไหมว่าจะเป็นตรงเป็นเต้ยมีอะไรเงี้ย
อา
อ่า
มีไหมหรือว่า
ตอนนี้
ยังมีงานที่ค้างอยู่บ้างไหม
เออ
ก็มีนะคะมีนะคะใช่ใช่
อืม
มีเรื่อง
เป็น เรื่องมือปราบกระทะรั่ว
อ๋อ
อ่
ค่ะใช่
ยังมีค้างอยู่ใช่ไหม
า
ใช่ก็ยังร่วมงานกับทางช่องอยู่
ยังอยู่
ก็ยังไป
ใช่
เดินสายโปรโมทอะไรปกติ
ใช่ใช่ค่ะปกติเลยค่ะ
โอเค
ได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
โอเค ขอบคุณนะเต้ย
ฟัง
นะ